สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก้อยกับพี่แอนนะคะอ่า
งา
เรานะคะจะไปเที่ยวนะคะ หินตาหินยายนะคะตอนนี้นะคะ เราอยู่บนเกาะสมุยนะคะ ก็ประมาณกี่กิโลคะพี่แอนคะในการที่เราจะขับรถรอบสมุยนะคะ
ประมาณห้าสิบกิโลจ้า
ประมาณ ห้าสิบ กิโลนะคะ วันนี้นะคะพี่แอนบอกว่าจะเป็นคนพาเราเที่ยวรอบเกาะนะคะ เอาให้เบื่อไปเลยค่ะ อยู่เดือนเดียวนะคะ เที่ยวให้ครบค่ะภายในหนึ่งวันนะคะกับหนึ่งชั่วโมงค่ะ
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.
อืมอร่อยก้อยอืมหอมงามากเลย
อ่า
งานคั่วสดเลยใช่ไหมคะ
เข้ามาร้านแรกเลย
ไม่ได้ค่ะ
ไหน
อืม ตอนนี้มะพร้าวแห้ง
อันนี้ร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ
เก้าสิบ
เก้าเก้าสิบ
อ๋ออันนั้นเก้าสิบอันนี้ร้อยแปดสิบ
อันไหน ร้อยแปดสิบ มีเก้าสิบเอาคุณแม่อร่อย
อร่อยอร่อย
ร้านกะละแมป้าพิกุลนะคะ อยู่ร้านแรกเลยนะคะความ
ป้าที่จะตกแล้วขอบคุณค่ะอันนี้แถม
อันนี้ป้าแถมน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ ที่หาดละไมนะคะ อยู่ในเกาะสมุยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ หินตาหินยายนะคะ เขาบอกว่าประวัติของที่นี่นะคะ เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใช่ไหมพี่แอน
อืมใช่ใช่
ทำให้เกิดการกัดเซาะนะคะของน้ำนะคะ ซึ่งกัดเซาะเป็นระยะเวลานานนะคะทำให้เกิดเป็นรูปร่างของหินนะคะ ที่เป็นรูปร่างของลักษณะของเป็นอวัยวะเพศของคุณตากับคุณยายนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวน้องก็จะให้ดูนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะตรงนี้นี่จะเป็นรูปลูกลูกของคุณตานะคะ ส่วนของคุณยายนะคะก็จะจะน่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ
เราจะพาไปดูใกล้ๆกัน
ไปดูหินตากับหินยายใกล้ๆกันค่ะ
ใกล้ๆต้นไม้เลย
ถึงแล้วนะคะ อันไหนคะ อ๋อ ตอนนี้เราเข้ามาดูใกล้ๆแล้วนะคะ นี่ก็จะมีหินตานะคะ หินตาอันนี้ หินยายก็อยู่ใกล้ๆค่ะ จากการสันนิษฐานนะคะพี่แอนว่าอันไหนหินตา
คืออันนั้นตา
อันนี้ไหน
อันนี้
อันนี้ อันนี้หินตาหินยายคะ
นี่นี่
อันนี้ อันนี้ใช่ไหม บรรยากาศ มาถ่ายรูปกัน แล้วเรานะคะก็เสร็จแล้วนะคะจากหินตาหินยายนะคะ แล้วเราก็ได้กะละแมด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนะคะเราก็จะ กลับกันแล้วนะคะ